สวัสดีครับ Tep วิ่งชีพกลับมาแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ากันอีกคู่หนึ่งนะครับ จากแบรนด์นี้เลย HOKA นะครับ ผมว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ค่อนข้างจะบูมในเมืองไทยเนาะ เขาเพิ่งสร้างบริษัทเมื่อปี สองพันเก้า เอง แต่สามารถขยายธุรกิจได้อย่างเติบโตมหาศาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ คือ HOKA เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สองพันเก้า แล้วก็ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นคือเขาจะใช้ รองเท้าที่ไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ เขาจะทำรองเท้าที่เป็นแบบหนาๆหน่อย โฟมหนาๆเขาเรียกว่า maximalist ก็คือส่วนทางชาวบ้านเลย ชาวบ้านส่วนใหญ่คือ minimalist ก็คือบางๆเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาได้มาคือโฟมที่เขาเรียกว่า อี วี เอ โฟมเนี่ย มันมันหนาก็จริงนะ แต่มันเบา อ่า เพื่อเพื่อดึงคน ที่เป็นไม่ใช่ elite นะครับ เป็นคนนักวิ่งทั่วไปเนี่ย เข้ามาสนใจนะ เพราะว่ารองเท้าสรุปแล้วคือคนต้องการความสบายใส่แล้ววิ่งได้ปกติ อ่า ใส่ซ้อมได้ทุกวันอะไรเงี้ย มันก็เลยเออก็เลยตอบโจทย์ผู้คนเนาะ แล้วก็เลยบูมขึ้นมาเลย รุ่นที่ดังๆก็จะมีพวก Speed Ghost ครับที่ที่ผมชอบมากนะ แล้วก็มีพวก Carbon X เนาะ Clifton นี่ก็ดัง ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวอีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างจะ มีความเป็นเอกลักษณ์สูงเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะร่วมสมัย เนาะ แล้วก็มีคาร์บอนด้วย ผมว่าเป็นรองเท้าที่ที่น่าสนใจทีเดียวเนาะ คู่นั้นก็คือ นี่เลย Rocket X ครับผม HOKA Rocket X นะครับ ผลิตเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ คือเดือน November นะครับ พฤศจิกาเนาะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกาเปิดตัวเมืองไทยนะครับ ผมก็ไปซื้อวันนั้นแหละเนาะ สีนี้คือสี original นะครับ สีแรกเลย แล้วก็ ผมซื้อมาได้ราคาค่อนข้างจะดีนะ ช่วงนั้นเพราะมันมีโปรโมชั่นเยอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยทีหลังเรื่องราคาเนาะ แต่ผมจะบอกว่าผมใช้มาแล้ว เจ็ดร้อย กิโลนะครับคู่นี้ ผมใช้บ่อยมาก ใช้วิ่งแบบว่า แทบจะบอกว่าเกือบทุกทุกการวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy ไม่ว่าจะเป็น Tempo ไม่ว่าจะเป็น Long Run เคยไปลงคอร์ดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คือค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมใช้แบบอเนกประสงค์มากเนาะ เดี๋ยวเราจะลองอมาดูสเปคกันคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะเข้าการให้คะแนนเนาะ คือ Upper ครับ เขาใช้ชื่อว่า Open Mesh ก็คือ ก็คือเป็นตาข่ายที่โปร่งๆกันแหละ ตามตามชื่อเนาะ ซึ่งมันจะมี สองชั้นนะ ถ้าดูดีๆ ข้างในมันจะมี สีขาวที่เป็นคล้ายๆรังผึ้งเนาะ แล้วก็ด้านนอก เป็นตาข่ายคล้ายๆไนลอนแหละเนาะ แต่มันก็ยังดูโปร่งอยู่นะ มองทะลุอยู่ แล้วก็ลิ้นค่อนข้างจะทำมาได้ดีนะ ค่อนข้างจะโอบ จะมีแบบว่าปีกสองข้างอะไรเงี้ยโอบหน้าเท้า เนาะ แล้วก็ heel counter ครับด้านหลังเนี่ยโครงสร้างแข็งแรงมากนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนเชือกก็เป็นปกติเป็นแบนๆเนาะนุ่มๆ ไปต่อที่ midsole ครับ midsole นะครับก็จะมีโฟมเนาะ มีโฟม แล้วก็มี carbon plate ข้างในด้วยนะ โอเค เริ่มที่โฟมครับ เป็นตัว อี วี เอ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็น lightweight นะครับ เป็นโฟมล่าสุดที่น้ำหนักเบา เบากว่าตัวเดิมนะ ความสูงด้านหลัง สามสิบ นะครับ ด้านหน้า ยี่สิบห้า เนาะ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ drop ห้า นะครับ ใส่คาร์บอนมาเต็มแผ่น หนึ่งแผ่นเลยครับ เนาะ แล้วก็ ยังมียังยังเก็บเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ HOKA ครับเขาจะมีคำว่าอ่านี่ครับ rocker shape เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมันจะโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ push เราไปข้างหน้าได้ แต่ว่ามันจะไม่ มันจะ มันจะไม่แบบว่า aggressive หรือไม่แบบว่าโค้งหนักเหมือนตัวรุ่น Carbon X เนาะ ตอนนี้มันจะเป็นแฟลตหน่อย คือตั้งแต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงส้นเท้าเนี่ยมันจะแบนเลย จะแบนเลย แล้วก็จะมีแค่ตรงนี้นิดเดียว เขาก็เลยใช้ชื่อว่า early stage อ่า meta rocker เนาะ ก็คือแค่นิดเดียว แค่ช่วงต้นๆ แค่นั้นแหละ ประมาณนี้ เอาโซก็จะเป็นนี่ครับพื้นเหลืองๆนะครับ ก็จะมีด้านหน้า ด้านหน้าค่อนข้างจะเยอะนึงนิดนึงนะ แล้วก็ด้านหลังมีนิดเดียวแค่นี้ ก็เป็นอ่า rubber ปกติของของ HOKA ครับ ไม่มีอะไร special เนาะ โอเคครับ เราจะเริ่มการให้คะแนนแล้วนะครับ คือหลังจากใช้มา เจ็ดร้อย กิโลเนี่ย ผมว่าผมค่อนข้างจะใช้งานหลากหลายนะ ทั้งวิ่งเร็ววิ่งช้าเนาะ วิ่งร้อนๆ เหงื่อเยอะๆ อากาศร้อนๆ อากาศเย็นๆ ฝนตกก็เคยใช้มาหมดละ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะให้คะแนนแต่ละจุดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มให้คะแนนที่ upper ก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องการ comfort เนาะ ความ comfort นะว่าเป็นยังไงเนาะ คือมันเป็นไนลอนก็จริงครับ มันเป็นไนลอนที่เป็นตาข่ายเนาะ เป็น mesh แต่มันมีสองชั้นนะ อย่างที่ผมได้ได้กล่าวไปเนาะ คือข้างในจะมีคล้ายๆรังผึ้งเนาะ มันก็มันก็นุ่มดี แล้วก็ลิ้นเนี่ย ลิ้นเนี่ยค่อนข้างจะช่วยช่วยให้รู้สึกสวมใส่แล้วสบาย คือมันจะมีปีกสองข้างช่วยโอบหลังเท้าตรงนี้ดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นคือใส่แล้วรู้สึกรู้สึกสบายมาก เพราะฉะนั้นความ comfort ผมให้สี่คะแนนนะครับ โอเค ส่วนต่อไปคือเรื่องการระบายอากาศระบายความร้อนครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาโฆษณานะครับว่ามัน breathable คือนั่นระบายอากาศได้ดี เพราะมันโปร่งเนาะ มันเป็น mesh ที่โปร่งโล่ง ซึ่งลองใช้แล้วก็โอเคแหละ ก็ระบายดีตามที่เขาโฆษณาครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโล่งเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องการระบายอากาศผมให้สี่คะแนนเหมือนกันครับ ต่อไปสุดท้ายเรื่องล็อกดาวน์ครับ ว่ามันกระชับเท้าไหม วิ่งแล้วเป็นยังไง สลิปไหมอะไรนู่นนี่นั่นผมดูแล้วครับด้านหลังเนี่ยมันแข็งมากเนาะ heel counter เนี่ยโครงสร้างแข็งแรงมาก มันก็เลยช่วยกระชับข้อเท้าเราได้ดีเนาะ ข้อเท้าเราไม่โคลงเคลงนะ อันนี้ดีมาก แล้วก็ upper เนี่ยค่อนข้างจะมัน comfort แล้วมีมีตัวลิ้นมาช่วยโอบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาดึงเชือกเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะรัดหลังเท้าได้ดี เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันครับ ผมให้สี่คะแนนนะ แต่ก็จะมีส่วนที่มันรู้สึกว่าไม่จำเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเชือกครับ ผมรู้สึกว่ามันยาวไปหน่อย ยาวมาก ซึ่งไม่จำเป็นเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง minor เฉยโอเคครับ นี่คือ upper ครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเรื่อง midsole เนาะ คือทั้งโฟมทั้งคาร์บอนเนี่ย ดูซิเป็นยังไง คือตอนโฟมเนี่ยมัน lightweight เนาะ แต่ว่าคือตอนกดดูมันก็นุ่มนะ กดดูก็นุ่ม แล้วก็ตอนใส่ตอนลองครั้งแรกอะลองเดินดูก็นุ่มแหละ แต่พอใช้งานมาสักระยะนะอ่าสามสี่ร้อยโลเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มเออความนุ่มเริ่มหายไปละ ไม่รู้เป็นอะไร ยิ่งยิ่งตอนเนี้ยหลังจากเจ็ดร้อยโลเนี่ย แทบจะไม่รู้สึกถึงความนุ่มเลยนะของโฟมเลยนะ เพราะฉะนั้นคือผมว่าอ่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ให้มัน stable เนาะ เน้นเน้นการรองเท้าที่มั่นคง แล้วก็มี rocker shape แล้วก็โฟมอ่ะมันมันยังไม่นุ่มเหมือนพวก Zoom X เท่าไหร่ ผมก็เลยให้คะแนนกลางๆแล้วกันนะครับ เรื่องความนุ่มผมให้ สามจุดห้า คะแนนนะครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องความเด้งเนาะ คือคล้ายๆกันนะครับ คือแรกๆที่ซื้อมาเนี่ยเหมือนจะเด้งดีกว่านี้นะ แต่ว่าพอใช้ไปสักพัก เออไม่รู้ว่าโฟมมันตายหรือว่ามันเกิดการอัดอัดหรือเปล่า มันทำให้มันก็เลยความเด้งก็เลยหายไป แล้วก็มันอยู่ที่การวางแผ่นคาร์บอนด้วยแหละผมว่านะ คือเขาวางค่อนข้างจะแฟลตเนาะแนวแนวแผ่นที่เขาวางเนี่ยค่อนข้างจะแฟลตแล้วก็ต่ำ ต่ำแผ่นคาร์บอนนี่คือเกือบเกือบถึงถึงถึงพื้นละ เพราะฉะนั้นคือมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้เกิดการ แรงสปริงอัดที่เป็น shape เหมือนพวก S shape ของ Nike หรือยี่ห้ออื่นเนาะ เรามันก็เลยไม่มีแรงเด้ง เพราะว่าเขายังเน้นการการนั่นแหละการ rocker shape อยู่ การควงแล้วก็ให้มัน ไหลๆไปอยู่ ยังไม่เด้งมาก เพราะฉะนั้น ความเด้งผมก็ยังให้กลางๆนะครับ ให้ สามจุดห้า คะแนนครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะให้คะแนน outsole นะครับ outsole คือที่เห็นด้านหน้าเนาะที่เป็นแถบสีเหลืองเนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีตรงนี้นิดนึง โอเค เรื่องการยึดเกาะครับ ผมใช้งานมา เจ็ดร้อย โลเนี่ย เจอทั้งพื้นเปียก พื้นแห้ง อากาศร้อน อากาศหนาว อากาศฝนตกเนี้ย ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเลยครับ ค่อนข้างจะยึดเกาะได้ดีเนาะ เพราะฉะนั้นคะแนนยึดเกาะผมให้ สี่ คะแนนครับ ค่อนข้างจะดีเลย ส่วนเรื่องการดีไซน์ ดีไซน์ก็ครับดีครับ เขาค่อนข้างจะ save น้ำหนักไว้เยอะเลย เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะวางวางให้แค่จำเป็นเนาะ มีด้านหน้านิดนึง ด้านหลังแค่สองจุด น้ำหนักมันก็เลยเบา เพราะฉะนั้นคือดีไซน์ก็ให้ สี่ คะแนนครับ การขับเคลื่อนนะครับ การวิ่งเนี่ยเป็นยังไงเนาะ คือมันเป็นรองเท้า super shoe นะครับ แต่ว่า มีความมั่นคงสูงมากนะครับ ผมว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คู่นะที่ มีการมั่นคงในการวิ่งสูง เพราะว่าเท้ามันแบนมากครับเนาะ แล้วก็มีพื้นสัมผัสพื้นเยอะมาก อ่า เพราะฉะนั้นคือเป็นรองเท้าที่ วิ่งง่าย ใส่ง่าย แล้วก็control ง่าย ก็คือ วิ่งใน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  range ของความเร็วได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น pace สี่ไปปลายถึง pace เจ็ดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่าทุกคนถ้า ไปลองก็น่าจะชอบเพราะมันใส่ง่ายใส่สบาย เพราะฉะนั้น การ control ผมให้ สี่ ครับเนาะใส่แล้วก็คือบังคับได้แหละ บังคับได้ง่าย ต่อไปเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็มีส่วนในการขับเคลื่อนเนาะในการวิ่ง คือคู่นี้มันผมชั่งได้เมื่อกี้ สองร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับ มันก็เป็นรองเท้าที่เบาสุดในรองเท้า HOKA ที่เป็นสายถนนแล้วล่ะครับ แต่ว่า super shoe ด้วยกันเมื่อเทียบกับคู่อื่นอย่าง Nike หรือยี่ห้ออื่นเนี่ย มันก็ยังสูงอยู่นะครับ สองร้อยยี่สิบหก เพราะฉะนั้น น้ำหนักผมให้กลางๆแล้วกันครับ ผมให้ สี่ นะครับ โอเค ส่วนเรื่องสุดท้าย เรื่องไซส์นะครับ ผมว่าคู่นี้ก็เป็นจุดจุดแข็งเลยว่าเรื่องไซส์เนี่ยค่อนข้างจะตรง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับ มันโอบรับเท้าได้ดี แล้วก็ มีความ comfort ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องไซส์ผมให้ สี่จุดห้า คะแนนครับ สุดท้ายเรื่องความคุ้มค่านะครับ คุ้มค่านี่คือก็อะไรครับ เรื่องราคาเนาะ ราคาเป็นยังไง คือเมื่อตอนเปิดตัวครับ ราคาเปิดตัวคือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ แต่ว่าตอนนั้นอะที่ซื้อจริงๆผมได้ซื้อราคาถูกมากครับ ไม่ไม่ใช่ถูกมากหรอก ก็คือถูกกว่าราคาตั้งต้นแหละ ผมซื้อมาได้ราคา ห้าพันสามร้อย นะ ตอนนั้นเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นเยอะ ผมไปซื้อที่อ่ะบอกเอ่ยชื่อร้านหน่อยก็ได้ครับ เป็น Rep Runner นะ ผมซื้อหลายคู่แล้วก็มันมีคูปอง มีส่วนลดนู่นนี่นั่นสุดสุดท้ายได้ราคา ห้าพันสามร้อย แต่ตอนเนี้ยมันออกมาปีก็อีก สี่ห้า เดือนแล้วใช่ไหม ตอนนี้ราคาแค่ สามพัน นิดๆนะครับ ซึ่ง สามพัน นิดๆได้รองเท้าคาร์บอน สามารถใส่ซ้อมได้หลากหลาย เอาไปแข่งด้วยก็ได้ ผมว่า สามพัน นิดๆเนี่ย ผมให้คะแนนแบบสูงเลยครับ ให้สาม ให้ สี่จุดห้า นะครับ โทษที คือราคาเนี้ยผมว่าดีมากเนาะ สี่จุดห้า คะแนนก็เหมาะสมแล้ว โอเค ส่วนเรื่องอ่าความคงทนเนาะ ความคงทนเนี่ยมันก็มันก็บอกได้จากการที่ผมใช้มา เจ็ดร้อย โลแล้วแหละ มันก็ยังใช้ต่อได้นะ แต่ว่าความรู้สึกว่ามันมันอาจจะเด้งน้อยลงเนาะ โฟมอาจจะเริ่มตายละ เริ่มอาจจะเริ่มเกิดการอัดมากขึ้น อาจจะไม่เด้งเหมือนเดิม หรือไม่นุ่มเหมือนเดิมละ แต่เราสามารถใส่ซ้อมอย่างพวก long run หรือวิ่ง easy วิ่งโซนสามอะไรอย่างนี้ได้อยู่ดีนะ เพราะมันยังไม่ขาดไม่สึกอะไรเลย พื้นก็ยังเต็มอยู่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้น่าจะใช้ได้อีกประมาณอย่างน้อยนะ สองสามร้อยโลอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าตีไปสักระยะ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยโลเนี่ยสบายๆเลยคู่นี้ครับ เพราะฉะนั้นคะแนนเรื่องความทนทานเนี่ยผมให้ สี่จุดห้า เหมือนกันครับ มาถึงบทสรุปครับ คะแนนรวมเนาะ คือได้ทั้งหมด สี่จุดศูนย์สาม คะแนนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ คือถ้าเกิน สี่ ขึ้นมานี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ โอเค คือหลักๆเลยครับ คู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมว่ามันคุ้มนะ มันใช้งานได้หลากหลายเนาะ ใช้แข่งก็ได้ ซ้อมได้หลายแบบ tempo ก็ได้ long run ก็ได้ ลงคอร์ดก็ได้ easy ก็ได้ ได้หมดเลย แล้วก็ผมว่าระยะทำการของคู่นี้สักประมาณ half ถึงมาราธอนเนี่ยกำลังดีนะครับ ผมก็ว่าจะใช้งานในการนั่นแหละครับ ในการซ้อมซะส่วนใหญ่เนาะ เป็นพวกวิ่งโซนสาม วิ่ง long run อะไรประมาณนี้ครับ วิ่งระยะ สิบห้าเค ถึง สามสิบเค ที่ผมใช้อยู่นะ ก็จะจะยังคงใช้อยู่ครับ ใช้ต่อไปแหละ จนกว่ามันจะสึกมากกว่านี้เนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเทียบกับคู่นี้นะ อ่ะผมมีคู่นี้มา มาเทียบ คู่นี้จะกระด้างกว่าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือ Carbon X สอง เนาะ อันนี้ก็อาจจะใช้งานพวก long run แล้วก็วิ่งไกลๆเนาะ วิ่งแบบว่า save พลังงาน เพราะมันมี Meta Rocker สูงมาก อันนี้วิ่งแบบหลายๆเลย ก็เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวคู่นี้ให้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Tep วิ่งชีพด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ